สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่ๆที่ลงมาเซ็นเอกสารบินนะคะ ว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างค่ะ
วันนี้มาลงบินรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ ตื่นเต้นครับ
เคยไปไต้หวันหรือยังคะ
เคยครับ
วันนี้พี่ไปงานอะไรคะ
ไปงานก่อสร้าง
ทำไมถึงกลับไปไต้หวันอีกรอบหนึ่งคะเงินเดือนดีใช่ไหม
ครับ
โอเคขอบคุณสวัสดีค่ะ มาจากจังหวัดไหนคะ
หนองบัวลำพูครับ
วันนี้ไปงานอะไรคะ
งานก่อสร้างครับผม
งานก่อสร้าง ตื่นเต้นไหมคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ
เดินเรื่องนานไหมคะ
ประมาณตั้งแต่วันเริ่มเลยประมาณ2 เดือนครับ
เดือนก็ได้บินแล้วเนาะ
ครับ
พี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
55ครับผม
55ไปงานอะไรคะ
งานก่อสร้าง
เคยไปไต้หวันหรือยัง
เคยไปครับ3 ปี
แล้วทำไมถึงจะกลับไปอีกรอบหนึงคะ
เงินเดือน
เงินเดือนดีใช่ไหมดีกว่าอยู่ที่ไทย
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะมาจากจังหวัดไหนคะ
โคราชครับผม
โคราชวันนี้ลงมาบินไปงานอะไรคะ
เหมือนกันครับก่อสร้าง
อายุเท่าไหร่คะ
34ครับ
34เคยไปไต้หวันหรือยัง
ยังครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่น อันนี้เดินทางมาไกลไหมคะเนี่ย
ประมาณ 351 กิโล
นั่งรถทัวร์มาปะคะ
ใช่ใช่รถทัวร์มา
พี่เคยไปไต้หวันหรือเปล่า
เคยครับ
เคยไปกี่ปีแล้วคะ
6 ปีครับ
6 ปีแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ไปทำงานอะไรคะ
ไปเชื่อมแบบโครงสร้างครับ
เป็นยังไงคะที่นู่นอากาศดีไหม
อากาศจะไม่เหมือนบ้านเรานะครับ ช่วงนี้จะเข้าหนาวแล้ว หนาวฝนพายุด้วยช่วงนี้
แล้วร่ำรวยๆเด้อพี่เด้อกลับมาเด้อรอบนี้เด้อ
ครับ
ใส่ค่ะนี่
จากอุบลครับ
อุบลอำเภอใดค่ะ
ตาลสูงครับ
โอ้มาจากตาลสูง
ครับผม
ไปครั้งแรกบ่คะ
ครับครั้งแรก
ครั้งแรกอู้สิบ่ถามว่าพี่ตื่นเต้นพี่รู้สึกตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นดีใจครับที่ได้ไป
ตื่นเต้นดีใจได้ไป เดินเรื่องนานบ่คะ
2 เดือนครับผม
2 เดือนเนาะ
ครับผม ครับ
โอเคค่ะ มาจากจังหวัดไหน
อุดร
อุดรเคยไปแล้วบ่คะ
ครับ ไปมาแล้วครับ
ไปจักปี
6 ปีครับผม
ปีแล้วโอ้อันนี้ก็คือรอบสองที่ไปบ่คะ
ครับ ครับ แม่น
โอ้ไปรอบก่อนเป็นงานหยังคะ
งานโรงเหล็กครับผม
โรงงานบ่คะ
ครับโรงงาน
โรงงานโอ้อยู่เป็นยังไงคะที่นู่นเป็นยังไงอากาศ
ก็หนาวกว่าบ้านเฮาอยู่ครับ
หนาวเนาะ
ครับ
มีโอดีบ่คะ
ครับมีอยู่ดี
โอ้อันนี้รอบก่อนนี่ก็เลยรอบนี้ก็เลยไปกับบิ๊กวันแม่นบ่คะ
ครับผม
เดินเรื่องโดนบ่คะ
2 เดือนครับ
2 เดือนเนาะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับพี่มาจากจังหวัดอะไรครับ
โคราชครับ
โคราชเดินเรื่องนานไหมพี่
ประมาณเดือนกว่า
เดือนกว่าๆอันนี้พี่เคยไปไต้หวันหรือยัง
ๆไปมาแล้วครับ
ไปมาแล้วไปมากี่ปี
7 ปีกว่า
7 ปีกว่า
ค่ะวันนี้เจ้าหน้าที่บิ๊กวันนะคะ ก็มาสัมภาษณ์เท่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการเซ็นเอกสารในวันนี้นะคะ วันที่ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้สัมภาษณ์นะคะ สวัสดีค่ะ